มาพวกมึง วันนี้ได้สูตรใหม่นะฮะกับ Slurpee โค้กเบอร์เจ็ดจ้า เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันกับเครื่องนี้เลยจ้ะไปหนึ่งลิตรโค้กหนึ่งลิตร อืม อืม โอเค เบอร์เจ็ดสามร้อยจัดเข้าไป ใส่เข้าไป ได้เรียบร้อยจ้ะมา Slurpee โค้กเบอร์เจ็ด อืม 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 อร่อยไอความซ่าของโค้กมันหายไปแน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันเจอแบบตีอากาศอะเนาะแต่ความเป็นเบอร์เจ็ดมันใส่เข้าไปวนวนวนโอ้โหดีมาก ได้ความหวานของโค้กมีเบอร์เจ็ดมา อืม มาดูดิ เย็นเจี๊ยบอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โห หนึบเนิบ Slurpee ของแท้ เลิศ อย่างเงี้ย ถังหนึ่งจบคืนนี้นอนไปดูไหมครับเจอกัน อ๋อเย็นหมอง โอ้ย